สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Pixel gun 3D นะครับ ผมจะเล่น Flag Capture ใน map Two Castle นะครับ แมปนี้ก็ต้องขโมยธงของอีกฝั่งให้ได้นะครับ แล้วก็ ขออภัยในความแลกด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง lui sp Chanel นะครับ อย่า ยังฆ่าไม่ได้เลยสักคนไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยชา เร็วทงรีบ respawn เจ๋ง ไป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  อ๋อใครยิง อีกแล้ว เย่อย่างน้อยก็ได้คิว ใครได้ธงยิงผมก่อน โอ้ย ฆ่าได้ไหม ช่างเหอะยิงไม่โดน โอ้ ไม่ ไม่แพ้อีก Waiting for player นี่คือจังหวะที่จะไปเอาธงได้ดีที่สุดเลย ไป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  ไปเร็วๆ อย่าช้า อยู่ โอ้ย มากันเยอะจัง เฮ้ยชา ไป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  ต้องเอาธงให้ได้ เอาใครเอาธงไปเนี่ย โอ้ยเลือดเหลือ1ขีด อะ อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วไม่นะอย่าตายอ่ะไอคนที่เอาธงนั่นแหละอย่าตายเราไม่อยากแพ้อีกรอบ โว้เกือบตายตายจริงเฉย เย้ กระโดด double jump double jump double jump ตาย เลือดเหลือ1ขีด บ้า เฮ้ยชอบ ไม่มีใครยิงโดนหรอกอ้าวล่ะเลยไปแล้ว เอ้ยยิงโดนได้ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะดูปะดู ค่ะอันนี้ผมจะไปทางอ้อมนะครับ ไปไปไป เอาให้ได้อีกหนึ่งสักนะสิ โอ้ได้คะแนน แล้วก็บินไปฆ่าตัวนั้นไม่งั้นก็เก็บธงไม่ทัน ฆ่าได้ยังโอเคตายแล้ว มีคนออกจากเกมด้วย จะออกไปทำไมล่ะนายยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้เหรอ จ้าทัชดาวน์ อย่ามายุ่งกับฉันเถอะ ไม่งั้นก็เป็นศพแบบไอ้หมอนี่ที่อยู่ทีมเรา โอ้ย ว้าเดี๋ยวก็ใช้ปืนไฟฟ้าเลย ดูดิดูดิดู อ่ะอย่าหนีอย่าอย่าอย่าเอาหนีอีก อย่าคือแอซิด เออ ฝั่งน้องก็ได้ธงหนึ่งไปแล้วเราห้ามให้มันได้อีกธงหนึ่งไม่งั้นจะตีเสมอ โอ้โห ไป ยังไงก็เอาธงไม่ได้แล้วล่ะ ไปก่อนแล้ว ฆ่าตัวตายเชื่อ เจ๋งได้6 coin จู ไปขโมยธงด่วน Headshot Duck Hunt ใครยิงอ่ะ อ๋อ อย่ายิงได้ไหมนาย เราจะเก็บธงได้แล้ว โอ้ เพิ่งมีคนขโมยธงไปได้หยกๆเลย ไปไหนครับ ผมก็มีธงเหมือนกันคุณ ไม่ อย่า capture นะ ทำไมคุณไม่เก็บธงล่ะครับ ได้คะแนนตั้งเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งกลับไม่พูดเสียง โอ้ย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  โอ้ยอย่ายิง โอ้ย โอ้ย เอา อีกแล้ว ไม่ double jump double jump โอ้ นายไปไกลๆเลย เดี๋ยวเราจะยิงนาย นายห้ามมาขโมยธงอยู่ฐานเรา นะ นาย นาย นายออกไปไกลๆ โอ้ อ้า เจอรี่ อันนั้นเขาจะเป็น demon นะครับ เขาจะใช้ tool อะไรบางอย่างแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็น demon ได้ ซึ่งก็ถือว่าเจ๋งแต่ผมยังไม่ เกียร์ลิงอย่ามาแย่งข้าได้ไหมขอร้อง ไป อีกฝั่งหนึ่งได้ธงแล้ว เราต้องได้ธงด้วย ไม่งั้นก็ โอ้ย โดนมีระเบิด ไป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  เลือดเหลือน้อยมากเลย อย่าให้ใครไปขโมยธง ขโมยแล้ว ใครมันไปขโมย ไปรีบเร็ว รีบไปฆ่าคนที่ขโมยธงอ่ะ สีฟ้านั่นอ่ะ ไปเร็ว ไปเร็วๆเซเราจะรออยู่ตรงนี้เป็นคน อ๋อ มันตายแล้วเหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย ทัชดาวน์ครับ ฮะได้เอสแหละใครอ่ะ อ๋อ เออ ซาสิตคิวได้ไง เราควรจะได้ headshot หรือไม่ก็ kill เดเย่ one kill เออ ตายอีกโอ้ย เอ้าช่างมันไปขโมยธงก็ได้ เวลานี้คือเวลาอัน อ๋อ ขโมยธงไปเฉย อย่าแย่งเราขโมยธงสินายออกไปไกลๆ headshot อ่ะบอกแล้ว ไป ขายหมด เอามาเร็วธงขึ้นเด้ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ